ธกสไขข้อข้องใจ รับเงินเยียวยา เกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร พบกันคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาแจ้งให้ได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าว กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตรด้วยนะครับ มาติดตามรับชมข่าวกันเลยครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานข่าวจากธกส.เปิดเผยว่า หลังจากเที่ยงคืนวันนี้ จะมีการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ผ่านสาขาธนาคารกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน สาขาทั่วประเทศ เข้าบัญชีเกษตรกร ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ เพิ่มอีก หนึ่งล้านราย และจะทยอยโอนเงิน ในวันถัดไปจนกว่า เกษตรกรกลุ่มแรก หกล้าน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นล้านคน จะได้รับเงินครบ นอกจากนี้ธกส.ยังคิดว่าจะสามารถโอนเงินให้เกษตรกรกลุ่มที่สอง ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่าน ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ได้ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ธกส.จะโอนคืน วันอาทิตย์เที่ยงคืน เพื่อให้เกษตรกรเบิกเงินได้ในเช้าวันจันทร์ ความจริงโอนได้ทุกวัน แต่ได้วางแผนการเบิกเงิน กับสำนักงบประมาณ ให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงานด้วย เช่นการป้องกันปัญหาเรื่องการประดังมาถอนเงิน ซึ่งต้องบริหารเงินสดให้เพียงพอโดยเฉพาะตู้ เอ ที เอ็ม อีกอย่าง ระบบหลังบ้านจะมีเวลารีเซ็ต และตรวจสอบข้อมูลด้วย ซึ่งแผนการจ่ายเงิน เหมือนการโอนเงินมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ที่จะมีการโอนในเที่ยงคืนนี้ หนึ่งล้านราย กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน สาขาทั่วประเทศ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวจากเกษตรนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตรทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขอโทษขออภัย และขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ